สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไป ทำบุญกันนะครับ ก็ ไปขับรถเล่นกันเนาะแล้วก็ได้ถือโอกาสไปทำบุญด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:50 นะครับ ก็วัดที่เราจะไปคือวัดสาขานะครับ ซึ่ง ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะตอนสมัยทำคลิปใหม่ๆนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ มันคนละฟีลลิ่งกันนะ ตอนนั้นยังหัดขับรถใหม่ๆยัง กิ๊กก๊อกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะคล่องขึ้นแล้ว ก็ไปกันอีกรอบนะครับ คือถนนที่จะไปวัดนั้นสวยสวยจริงๆอะครับ ก็เลย แล้วก็ทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันด้วยเนาะ เพราะว่า ปกติก็ถ่ายแต่ตอนเนี่ยครับ ถนนเส้นเนี้ย สุขสวัสดิ์เนี้ย เดี๋ยววันนี้เราไปดูเส้นอื่นกันบ้างนะครับ ตอนแรกว่าจะมาตอนเที่ยงนะครับ แต่ว่า ผมเกรงว่าตอนเที่ยงรถจะเยอะนะ เพราะคนจะต้อง ออกมาหาอะไรกินกันหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยมาตอนนี้แล้วกัน รถน้อยดีนะครับ ก็แดดดีนะครับวันนี้ เมื่อวานฝนตกนะครับ แต่ว่าวันนี้แดดดีใช่ ร้อนใช่ <laughs> ดีก็ดีเกิน ซอยนี้รถใหญ่เขาเข้าเยอะนะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือ BMT ซอยนี้จำได้ไหมฮะเมื่อตอนงานบวชนะครับเนี่ยผมเข้าซอยนี้วัดแคนะครับ ซอยนี้รถจะเยอะนะครับเยอะเป็นปกติเลยรถใหญ่ เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงไฟแดงนี้นะครับ นานแล้วนะรถผมไม่ได้วิ่ง นานๆอย่างนี้นะ <laughs> นานแล้วครับ ปกตินี่วิ่งป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บจอดแล้วป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บจอดนะครับนี่มาไกลไกลกว่าทุกครั้งเลย เดี๋ยวเดือนนี้ปลายเดือนนะครับประมาณวันที่ 30นะครับ30 31อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ บริษัทผมเขาจะจัดไปเที่ยวนะครับที่ เขาใหญ่นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมอาจจะได้เอาเจ้าพันไปนะครับผม ก็อาจจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่เคยมาคอมเมนต์ว่า อยากเห็นผมขับทางไกลนะครับก็ เดี๋ยววันนั้นอาจจะได้ทำให้ดูนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แต่ก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องดูราคาน้ำมันด้วยนะ <laughs> คือถ้ามันแพงมากก็ไม่ไหวนะครับคือถ้า ผมคิดว่าไปเขาใหญ่นี่มันประมาณเท่าไหร่ครับ200โลไหม ซึ่ง คือถ้ามันอย่างนั้นมันก็ต้อง ไปถังหนึ่งกลับถังหนึ่งนะครับ มันก็จะตกประมาณ1,000 กว่าบาทนะฮะซึ่งมันก็ แพงไปอะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ แต่ไม่แน่นะครับเพื่อทุกคนผมอาจจะเอาไปนะ <laughs> นานๆจะได้ทำคลิปทางไกลสักทีนะครับ ตั้งแต่ออกรถมาปีหนึ่งนะฮะก็มีไปทางไกลแค่2ครั้งเนาะ มีไปกาญจนบุรีครั้งหนึ่งแล้วก็ไปนครสวรรค์ครั้งหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ตอกๆแต๊กๆแถวบ้านนะ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ สาวสวย เนี่ยนะครับตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะฮะคือถนนมันจะเป็นคล้ายๆถนนชนบทเนาะ มันสวยนะครับมันคือด้วยความที่ว่ามันเป็นต้นไม้สองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ แล้วมันเป็นเขาเรียกอะไรนะป่าจากด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ก็สวยครับเนี่ย เห็นไหมฮะ มาแล้วมันดูแบบ ร่มรื่นอ่ะรถน้อยนะครับต้นไม้เยอะอะไรเงี้ย มันดีกว่าที่ผมอัดแทบทุกครั้งเนาะเพราะว่ามัน เป็นในเมืองนะครับ โอ้ โหถ้ามาไวนี่จบเลย <laughs> จอดทางโค้งด้วยลูกพี่เอ้ย ไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอกเลยนะครับคือโค้งขวามาแล้วเจอเลยนะฮะคือถ้าใครมาเร็วนี่ ดีนะผมไม่ใช่คนขับรถเร็วนะ <laughs> ไม่งั้นแย่นะเมื่อกี้ ถ้าน่าจะมีป้ายบอกว่าข้างหน้ามีรถจอดหรือว่ามีก่อสร้างมีอะไรเงี้ยนะฮะเขาจอดตรงทางโค้งด้วยไง โอ้โหนี่ก็อีกคันนะครับ ขับรถนะครับ เป็นไงครับทุกคน ทางร่มรื่นดีนะครับ ขับเพลินนะฮะขับชิลเลย ผมไม่กล้าเลียนโค้งเอียงมาก <laughs> ผมกลัวว่ายางผมมันจะไม่ไหวนะครับรถมันปีหนึ่งแล้วเนาะ ผมกลัวว่าไอ้ยางมันแป๊ดลงไปในงามไส้เลยนะเพราะรถประกันผมหมดแล้วด้วยผมลืม <laughs> ยังหาบริษัทต่อไม่ได้เลยครับ คือยังไม่ได้ติดต่อไปเลยนะผมก็ดูข้อมูลไว้แต่ยังไม่ได้ติดต่อไปสักบริษัทเลยนะครับ เห็นเขาให้ทิ้งเบอร์ไว้ให้ทิ้งเบอร์ไว้ผมก็นึกว่าเขาจะโทรมานะเขาก็เงียบนะ <laughs> ก็เลยไม่กล้าลีนโค้งเยอะนะครับ ล้มมาในซ่อมเองนี่ตายเลยนะครับทุกคน S1000 นี่ นอกจากอะไหล่แพงนะครับอะไหล่แต่งแพงแล้วซ่อมยังแพงด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยประกันขาดเป็นอันขาดเลยนะครับ ผมนี่พลาดเลยฮะ แต่โค้งมันน่าเล่นแต่ว่า <laughs> ไม่กล้าวะ บอกตรงๆเลย ก็เอียงเท่าที่เอียงได้นะครับ เพราะไม่รู้ว่ายางเรามันจะลื่นหรือเปล่านะครับ แล้วหรืออีกอย่างถ้าเจอหยดน้ำหรือว่า อะไรนะ หยดน้ำมันนะครับรถคันไหนแบบน้ำมันหยดนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ยางดีก็ร่วงนะครับ ผมละเสียวนึงเลย ตอนนี้ประกันขาดจะทำอะไรต้องระวังครับ ประกันมีค่อยมาว่ากันใหม่ <laughs> ค่อยห้าวได้ไหม นะครับ ก็ไม่ได้ทำบุญนานแล้วนะครับ น่าจะสักหลายเดือนแล้วแหละ วันนี้ก็เลยมาซะหน่อยนะฮะวันหยุด ลมแรงด้วยนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นบ่อแล้วนะครับบรรดาบ่อปลาบ่อกุ้งบ่อหอยนะครับ มันจะเป็นที่โล่งนะครับลมมันก็เลยจะแรงหน่อย ก็มาขับรถชิลครับ พาทุกคนมาดูทางสวยๆนะฮะ ก็เหมือนออกต่างจังหวัดนะ <laughs> รถก็น้อยนะครับ ก็ถ้าใครนอนอยู่นี่จบเลยนะครับ <laughs> รถผมผ่านหน้าบ้านใครนี่อาจมีสะดุ้ง ก็มาถึงแล้วนะครับ จอดตรงนี้แล้วกัน